พี่น้องที่มาอบรมวันที่2นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในส่วนของเรื่อง ปัญหาการวิเคราะห์ปัญหาของ Printer Canon นะครับผม Canon ถ้าเกิดในส่วนของตัว Printer ถ้าเกิดไม่มีหน้าปัดโชว์เกี่ยวกับ Alarm Code นะครับ เราจะเทียบ Alarm Code ได้จาก หลังจากที่ลง driver Printer ไปแล้วเราลองสั่งพิมพ์เครื่องมันจะฟ้องอาการว่าอาจจะเกิดขึ้นเป็น อันนี้นะครับ มันจะขึ้นฟ้องที่หน้าจอคอมอาจจะเป็น error E 8 8200 ซึ่งถ้าเกิดมาเทียบโค้ดกับตัว error เนี่ย มันจะขึ้นเป็น P 03 ผมโหลดเอกสารไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงพี่ๆลองเข้าที่ตัว MyCom นะครับผม เข้าที่ MyCom ก่อนเนาะ แล้วก็ backslash นะครับ พิมพ์คำว่า T2 จะเจอโฟลเดอร์ว่า สักครู่ครับ ซึ่งอาการหลักๆของตัว Canon ที่เราจะเจอกัน มันจะขึ้นเป็นพวก P02 หรือว่า E2 นะครับ พวกนี้ส่วนมาก อันนี้สามารถที่จะถ้าเกิดมี Handy Drive ก็สามารถเซฟเก็บไว้ก็ได้นะครับ สามารถเอาไปเทียบดูเผื่อในกรณีที่มันมีปัญหาครับผม มันจะมีเครื่องตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องตัวอย่างที่เกิดอาการขึ้นหน้า alarm แล้วก็จะบอกวิธีที่จะ ดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็มาแก้ตัว sub tank นะครับ อันนี้จะขึ้นอาการ E07 หรือว่า 08 ลองดูไหมครับ เครื่อง All in One เนาะ ตัว All in One มันจะมีหน้าปัดโชว์บอกสถานะเครื่องว่าเครื่องมัน มีปัญหา error ที่ตรงจุดไหนนะครับ รวบรวมเอกสารมาให้ก็คือจะมีลักษณะคือมันจะขึ้นเป็น 07 หรือ 08 หน้าตามันจะขึ้นอย่างนี้ครับ ก็คือบอกว่า จะบอกว่า sub tank หมึกเต็มให้เรา เปลี่ยนหรือว่าติดต่อศูนย์บริการครับ ซึ่งบางทีจริงๆแล้วเนี่ยของ Canon ถ้าเกิดติดตัว เหมือนกับตัวทิ้งน้ำหมึกข้างนอกไว้ ยังไงก็ยังฟ้องอาการนี้อยู่ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวโปรแกรมที่นับจำนวนเคาน์เตอร์ ครับ วิธีที่จะแก้ไข อาการ sub tank หมึกเต็มก็คืออันดับแรกเลย ถ้าเกิดเครื่องที่เรายังไม่ได้ เชื่อมต่อกับตัว Printer ตัวนี้เราต้องลง driver ก่อนนะครับ ต้องลง driver เสร็จแล้วก็ เรียกว่าเข้า Service Mode การเข้า Service Mode ของแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับว่า เข้า Service Mode ยังไงนะครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวหน้าโปรเจคเตอร์จะโหลด driver แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้ง ให้อีกทีว่า ทำยังไงนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดตัว driver มาไว้ในเครื่องแล้วนะครับ ใน วิธีจะติดตั้ง driver โดยที่ มันเป็นไฟล์ zip เราต้องแตกไฟล์ออกมานะครับ พอแตกไฟล์ออกมาเนี่ย บางท่านอาจจะ ใช้วิธี setup เลย ซึ่งบางทีถ้าเกิด setup ก็จะเป็นวิธีที่ติดตั้งแบบง่าย เดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีติดตั้งแบบ fix ให้มัน เลือกรุ่นเลยนะครับ เราก็ไปที่ตัว Control Panel แล้วก็ พอเปิดหน้าต่าง Device and Printer นะครับ ตรงเมนูด้านบนจะมีคำว่า Add Printer ซึ่งตัวนี้เราจะต้องมี driver ที่ต้องการลงก่อน คือทราบรุ่นของตัว Printer ก็ไปเลือกที่ Add Printer นะครับผม แต่ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัว Windows แต่ละตัวเนี่ย การ set Printer ก็จะ ไม่เหมือนกัน แต่ก็ยังคล้ายๆกันอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Windows 8 เนาะ ตัวที่จำลองให้ตัวนี้มันจะ search หา driver อัตโนมัติก่อน บางอันอาจจะแชร์ไว้ใน Workgroup หรือว่าอาจจะแชร์ Wi-Fi ไว้ มันก็จะขึ้น list ขึ้นมา ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเกิดเราไม่ต้องการก็อาจจะหยุดแล้วก็ เน็กไปต่อ หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะให้เราขึ้นมา อันนี้จะเป็น วิธีการที่จะค่อนข้างจะยุ่งยากแต่อาจจะ มันค่อนข้างจะ fix driver ได้ชัวร์กว่า ก็มาเลือกตัว local นะครับ add local printer ก็คือต้องการที่จะ มันจะมีหลาย choice ให้เลือก อาจจะผ่านทาง wireless network ที่แชร์ไว้ แล้วก็มาเลือกอันล่างนะครับ add a local printer or network printer หลังจากนั้น ผมเซฟไฟล์ไว้ที่หน้า desktop นะครับ พอ next ขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นเมนูขึ้นมาอีกอันคือให้เลือกพอร์ต จริงๆแล้วพอร์ตที่ใช้ในการเชื่อมต่อ interface มันจะเป็น USB นะครับ แล้วก็เลือก USB ไปก่อนเนาะ เลือก USB เสร็จก็ next ได้เลย หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาให้เราหา มันจะถามหาไฟล์ที่เป็นตัว ที่ต้องการที่จะลง เราก็ต้องไปเลือกไฟล์ตัวนั้น ผมเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป ที่ใช้ในกรณีที่ ลงแบบธรรมดาไม่ผ่าน ก็คือบังคับลงเลย เพื่อที่ต้องการใช้ Printer รุ่นนี้อะไรเงี้ยครับ จากที่เลือกไฟล์ถูกต้อง มันจะขึ้น list ขึ้นมาตรงนี้เลย ว่า ตัวนี้มันจะเป็น Printer รุ่นที่เราต้องการลงเนี่ยคือแบบไหน MP 280 Series ก็จริงๆ ตัวนี้มันจะเป็น 287 นะครับ แต่มันก็อยู่ในตระกูลซีรีส์ของ 280 นะครับผม แล้วก็ next ไปได้เลย พอ next เสร็จก็ มันจะถามว่า ให้ตั้งชื่อว่าเป็นอะไร ก็แล้วแต่ครับ ลอง install ดู เดี๋ยวถ้าเกิด install เสร็จก็ จะขึ้นเข้ามาใน list ของตัว Printer ในนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ สักครู่นะครับผม เพราะว่าการจะแก้ sub tank ให้ได้เนี่ยต้องลง driver ให้ได้ก่อน ถ้าลง driver ไม่ผ่าน มันจะไม่สามารถที่จะเคลียร์ sub tank ได้นะครับ ตอนนี้เครื่องที่ยังกำลังทำอยู่ที่มันมี Printer ต่อก็ลง driver ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ลองโหลด driver ตัวที่ทำเมื่อวานทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ เวลาเคลียร์เนี่ย มันใช้เวลาไม่นาน มันใช้เวลาอยู่แค่แบบไม่น่าจะเกิน 5 นาที แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะว่าเราโหลดโปรแกรมมาแล้วเราลองใช้ดูเนี่ย เครื่องมันไม่ตอบสนองก็คือโปรแกรมมันกระด้างไปเนี่ย เป็นไปได้ที่ว่าเวอร์ชันของตัวโปรแกรมที่ใช้เคลียร์หรือว่าตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ match กัน เพราะฉะนั้นอาจจะจำเป็นต้องโหลดมาใหม่ ครับ หรือว่าเป็นไปได้ที่อาจจะเข้า service โหลดผิด นะครับ วิธีถ้าเกิด อย่างตัวนี้มันกดในส่วนของ Clear Ink Counter Main กับอันนี้ไปปุ๊บเนี่ย มันไม่ตอบสนอง อาจจะจำเป็นต้อง กดเครื่องออกนะครับ ออกจากโปรแกรมก่อน ลองพิมพ์ในถ้าเกิดต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็ลองเข้าที่ Google แล้วลองหาตัวนี้ให้ดูก็ได้นะครับว่า reset MP 287กดกี่ครั้งแล้วก็ลองโหลดโปรแกรมมาดูก่อนก็ได้นะครับ จะได้ลองหาไอตัว Clear Counter ในเว็บได้เนาะ พอดีไฟล์ที่เป็นตัวอย่างในการใช้โปรแกรม Clear Counter เนี่ย เป็นโปรแกรมที่ร้านเพื่อนที่ปริ้น ร้านเพื่อนที่ทำ Printer ส่งมาให้ครับ ผมจะโหลดตัวใหม่มาให้แล้วก็ลองแก้ให้ดูตอนนี้เลยนะครับ อย่างเราพิมพ์ใน Google ว่า reset counter MP 287มันก็จะขึ้นหน้าค้นหาหลายหลายอันเหมือนกัน อย่างนี้ก็จะไปโชว์เลยบอกว่าวิธีการ reset printer 287 ขึ้น error P07 รหัส LB กับ LF ก็คือรหัสที่เป็น serial number ของตัว Printer นะครับ ที่อยู่ในตัวเครื่อง เราสามารถเปิดดูแล้วว่ารหัสมันขึ้นอะไรเนาะ หลังจากที่กดเข้าไป อันนี้คือลองทำ ตอนนี้เลยนะครับ real time บอกวิธีเบื้องต้นเลยว่าเราจะต้องทำยังไง เหมือนที่ผมเอกสารที่เตรียมมาให้นะครับ อันนี้คือเข้า 287 ให้กดตัว Service Mode เข้า Service Mode เนี่ยให้กด 5 ครั้ง หลังจากนั้นลองดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้มาดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า โปรแกรม Clear Counter ของ Canon นี่ส่วนมากจะชื่อว่า Service 2 ครับ แล้วแต่เวอร์ชันอีกทีนึง นี่เวอร์ชันน่าจะโอเคนะครับ ถ้ามันโอเคเนี่ย เวลาเราสั่ง clean เนี่ย เครื่องมันจะตอบสนองอยู่
แฟ้มบอก
อันนี้คือลักษณะว่าเคลียร์ผ่านนะครับ ถ้าเกิดเคลียร์ไม่ผ่านก็คือจะเหมือนแบบลักษณะเมื่อกี้ที่ผมโหลดมา แล้วก็เจออาการค้างกระด้างไปเลย ถ้าโปรแกรมมัน match ปุ๊บเนี่ย เราสั่ง
มาเตอร์ว่า ใช้ตรงไหนกำหนดเรื่อง
clear counter แล้วมันจะ ฟังก์ชันที่จะให้กดก็คือ จะมีหลักๆอยู่ก็คือโปรแกรมตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่ตรงที่ clear ink counter set destination ปลายทาง แล้วก็ตัว ink absorber counter เนี่ยนะครับ กด เคลียร์ทั้งหมดอยู่3อันนะครับ โปรแกรมตัวนี้ จากนั้นก็ลอง print test page ดู พอ print test page มัน print ได้ เราก็ปิดเครื่องแล้วลองเปิดใหม่ ถ้าเกิดเคลียร์ผ่าน 100% เนี่ย อาการเครื่องจะไม่ขึ้น E08 ละ ก็จะเหมือนกับว่า clear counter เป็นนับเป็นหนึ่งรอบจนเริ่มต้นใหม่เลย พอดีโปรแกรมที่ใช้จริงๆมันอยู่ที่ร้าน แต่เตรียมไฟล์พวกตัวอย่าง reset มาให้อีกอันหนึ่งนะครับ มันก็เลยติดขัดนิดนึงเนาะ ลักษณะหลังจากที่เคลียร์เคาน์เตอร์เสร็จแล้ว เรา print test page ออกมาเนี่ย มันจะขึ้นรายละเอียดมาประมาณเนี้ย detail มันก็จะเป็นพวกตัวหนังสือขึ้นโค้ดขึ้นอะไร แล้วแต่รุ่นนะครับ อย่างโปรแกรมตัวเมื่อกี้เป็นเวอร์ชันเก่า โหลดใช้ไม่ได้ ก็ต้องหาเวอร์ชันใหม่มา อันดับแรกคือ ใจความสำคัญเลยก็คือตัวเครื่องต้องมี driver printer รุ่นที่ต้องการเคลียร์ก่อน หลังจากนั้น ก็โหลดหาโปรแกรม ที่ต้องการเคลียร์นะครับ หลังจากนั้นก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้า Service Mode แต่ละเครื่อง กด 2 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง หรือ 6 ครั้ง ถ้าเข้า Service Mode ได้ก็คือสามารถใช้โปรแกรมเคลียร์ได้เลย ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาปิดเครื่องนะครับ ปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่ ดูว่ามันจะฟ้อง Error อยู่หรือเปล่า ของ 237 ที่ใช้กันอยู่ในเครื่องสำนักงานส่วนมากจะกด ไม่ใช่กด ส่วนมากกด 6 ครั้งนะครับ คือถ้ากด 5 ครั้งจะเข้า Service Mode ไม่ได้ ต้องกด 6 ครั้ง ครับ เปิดขึ้นมาก็ เป็นเลข 1 พร้อมใช้งานนะครับ แสดงว่าตัวนี้เคลียร์เคาน์เตอร์ผ่านพร้อมใช้งาน ตอนที่ใช้โปรแกรม Clear Sub Tank หมึกเนี่ยเราสามารถ test ได้เบื้องต้นเลยว่าตลับหมึกที่ใช้งานอยู่เนี่ย โอเคอยู่หรือเปล่านะครับมันจะปริ้นออกมาก็คือปริ้นลายเส้นแล้วก็พิมพ์แม่สีทั้งหมด3สีสีฟ้าแดงแล้วก็เหลืองถ้าเกิดอย่างนี้คือปกติสามารถใช้งานได้ต่อจนกว่าตลับจะเสีย
ตัวโปรแกรม Clear เนี่ยค่ะ
ครับ
มันใช้ได้กับ Printer ทุกรุ่นไหมคะ
ที่เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้คือโปรแกรม Clear Counter เนี่ยมันจะพัฒนาออกมาเนี่ยหลายเวอร์ชัน ครับ คือบางตัวเรามันบอกว่าเป็นตัว Service Tool สำหรับ MP287 แต่พอเราโหลดมาแล้วก็คือจะเจอปัญหาอย่างที่ผมทำเมื่อกี้ก็คือ2ครั้งเนี่ยอาการก็คือเครื่องมันกระด้างไปเลย ต้องปิดตัวโปรแกรมแล้วก็หาโปรแกรมที่มัน match กับตัวเครื่องซึ่งเครื่องของ Canon เนี่ย ผู้ผลิตออกมาแต่ละล็อตเนี่ยไม่เหมือนกันบางล็อตผลิตที่ประเทศ หนึ่งอีกเครื่องผลิตที่อีกประเทศหนึ่งเนี่ยครับซึ่ง serial number มันจะไม่เหมือนกัน อย่างเมื่อกี้ที่เราเปิดเน็ตมันก็จะบอกว่ารหัส BF ผลิตที่เวียดนามต้องใช้โปรแกรม Clear Sub Tank ของเวอร์ชันตัวนี้เวอร์ชัน 1.7 1.8 อย่างเงี้ยครับถึงจะผ่าน อย่างตัวนี้เราลองปุ๊บพอเข้า Service Mode ได้เราลองสั่ง print test page มันทำงานแสดงว่าตัวเนี้ย ถูกกับตัวเวอร์ชันครับ มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเคลียร์ sub tank หมึกไหมครับ เพราะว่า แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเคลียร์ sub tank หมึกไหมครับ เพราะว่า แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน
ไม่มีเครื่องประจำกายบ้างคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ เชิญช้อปปิ้งติดตั้ง อันแรกคือลง driver ก่อนนะคะ ลง driver เสร็จแล้ว เราก็จะลง หาโปรแกรม Clear Sub นะคะ เรียกอะไรนะ sub อะไรนะ Sub Tank นะคะ sub tank สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรคะอู ดาว
ก็คือเชื่อม Printer ให้เข้ากับคอมพิวเตอร์หลังจากนั้นถ้าเครื่องที่ยังไม่มี driver เนี่ยต้องโหลด driver เพื่อที่จะให้เครื่องคอมมันรู้จัก Printer ตัวนั้นก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับโหลด driver ให้ได้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ที่เมื่อวานบอกก็คือ guideline คือสามารถโหลดได้จากเว็บ Canon ได้โดยตรงเลยนะครับ ถ้าไปโหลดจากเว็บอื่นอาจจะแถมไวรัสอะไรมา มันค่อนข้างจะ เสี่ยงนิดนึง
แล้วอย่างโปรแกรมเคลียร์ครับ
โปรแกรมเคลียร์ก็คือ โดยปกติโปรแกรมพวกเนี้ยมันต้องบอกก่อนว่ามันเป็นโปรแกรมเฉพาะ ซึ่งส่วนมาก คนที่ปล่อยตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะไม่ค่อย100%ซึ่ง มันจะไม่เหมือนกับโปรแกรมที่ทางร้านเขาได้มา อาจจะได้มาจากการซื้อโปรแกรมจากต่างประเทศ หรือว่าโปรแกรมที่ซื้อมาจากศูนย์ มันจะผ่านการแพ็คพวกนี้จะใช้งานได้ค่อนข้างจะเต็ม 100% สำหรับเวอร์ชันของรุ่นเลย ที่ร้านก็มี แต่ตัวนี้ที่เพื่อนเอามาให้อ่ะส่งมาให้เยอะมาก เดี๋ยวถ้าใครต้องการก็ก๊อปไปได้ เพราะว่ามันจะมีตั้งแต่เวอร์ชันเก่า วิธีดูแลเบื้องต้นของ Epson ของ Brother แต่มันจะเป็นเครื่องรุ่นนานๆแล้วนะครับ ผลิตออกมาหลายหลายหลายรุ่นละ แต่ตอนนี้ก็คือหลังจากที่ลง driver เสร็จละ ก็ลองเข้า Google แล้วลองหาโหลดโปรแกรมตัวที่เคลียร์ sub tank ให้ได้ก่อนเหมือนที่ผมทำสักครู่ครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวไหนมัน match กับเครื่อง อย่างตัวที่โหลดมาเมื่อกี้มันก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันเป็น สำหรับ MP 237แต่ว่าที่ guideline มันก็บอกว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่สำหรับ MP 2 2 287แต่ว่าตัวโปรแกรมมันก็ขึ้นว่า Service 2 แล้วก็ underscore 3002 อะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงกับรุ่น เราก็ต้องมาลองวัดดวงกัน รุ่นที่มันเป็นแบบใช้งาน ประจำในออฟฟิศใช้กันเยอะอะครับ ส่วนมากในเว็บไทยก็จะมีอะครับ พิมพ์ภาษาไทยแบบวิธีการเคลียร์เคาน์เตอร์ วิธีการ แก้ sub tank หมึกอย่างนี้ก็ได้ครับ พิมพ์เป็นภาษาไทย มันจะมีลิงก์ให้ก็ลองกดเข้าดูในนั้นก็จะมีพวกโปรแกรมให้ดาวน์โหลดลิงก์อะครับ แต่ระวังพวก pop-up ที่มันขึ้นมาที่มันเป็นแบบเมื่อกี้ครับ ให้ปิดทิ้งให้หมดเลย เพราะถ้าเกิดไปกดยอมรับก็เหมือนกับจะมีพวกสปายแวร์พวกมัลแวร์ในเครื่องเข้ามาด้วย บางอันก็จะมีอยู่วิธีทำเลยนะครับ อยู่ในพวก YouTube อะไรเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเราพิมพ์ clear counter MP 237มันก็จะขึ้นลิงก์มา วิธีการ clear counter โดยการกด นี่นะครับ จะมีวิธีอยู่ที่หน้า 13 หน้า 14 นะครับ ที่โหลดมาให้วิธีเคลียร์ซับหมึก เริ่มตั้งแต่รุ่นเก่าๆของ Canon เลยนะครับ 1 IP 1880 1980 ตามมาด้วย MP 287 258 287 237 แล้วก็เป็นพวกตระกูลที่เป็น E 500โหลด โปรแกรมที่จะต้องการเคลียร์นะครับ ก็ลองโหลดมาหลาย ๆ ตัวเพื่อจะได้ดูว่าเวอร์ชันมันตรงกับตัว Printer หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้เจอปัญหาว่าเครื่อง Printer เป็น รุ่นเดียวกัน MP 237นะครับ แต่ปรากฏว่าใช้โปรแกรมตัวเดียวกันเคลียร์ไม่ได้ อาจจะเกิดลักษณะว่า ตัว Printer ที่ผลิตออกมาคนละ ล็อต ที่ผลิตกันนะครับ ของที่ผมโหลดมาให้นะครับ ก็จะมี Error ตัวอื่นที่ไม่ใช่เป็น Error Sub Tank นะครับ ก็จะมี ฟอร์มอันนี้จะเป็นตัวหลักเลย ที่เจอกันบ่อยๆก็คือ E04 หรือว่า E1616 นะครับ นี่หน้าโปรเจคเตอร์เลยนะครับ อันนี้จะเจอบ่อย คือบางคนเข้าใจว่าเวลาเราติดแท้งแล้วเนี่ยทำไม ตลับยังฟ้องว่าหมดอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ให้เราเปลี่ยนตลับหมึกใหม่ บางเครื่องถ้าเกิดติดแท้งไปแล้วเนี่ย ยังไม่ต้องเปลี่ยนตลับก็ได้นะครับ แต่ว่าให้กด reset ค้างไว้ประมาณ10วิเครื่องจะขึ้นมาถามอยู่2ครั้ง คือสีดำหรือว่าตลับสีนะครับขึ้นอยู่กับว่าสีตัวไหนจะหมดก่อน เดี๋ยวผมจะไล่อาการ error มาแล้วกัน ที่เจอหลักๆก็จะมี 03 ไม่ค่อยเจอเนาะ 05 05 นี่ก็เกี่ยวกับตัว ที่เจอก็จะเจอ 07 นะครับ เจอหลักๆเลย 08 08 นี่ก็อาจจะเกี่ยวกับพวกเมนบอร์ดด้วย อันนี้หน้าตาของเมนบอร์ดของ Canon นะครับ จะอันเล็กๆไม่เหมือนของ Brother นะครับ ครับผม ก็จะมี error ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมี 5 P20 ส่วนมากก็เกี่ยวกับพวกเมนบอร์ดนะครับ ก็จะมีตัวสแกนเนอร์เพิ่มขึ้นมาก็คือ P22 ครับ 4 แล้วก็ E16 ที่เราเจอกันนะครับ จะเจอบ่อยๆ ไม่ต้องยกเครื่องไปที่ร้านก็ได้ครับ กด reset ค้างไว้ หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำงานต่อไปนะครับผม ส่วนวิธีการ reset เครื่อง Canon นี้ก็จะรวมไว้ save เก็บไว้ได้เลยนะครับ เผื่อได้เจอปัญหาอย่างนี้เนาะ guideline ก็จะมีประมาณเท่านี้ของ Canon นะ ในส่วนของช่วงบ่ายนะครับ พี่ๆที่เตรียม Printer มาจะมีอุปกรณ์จะแจกให้นะครับ แล้วก็ คงจะต้องติดแทงด้วยตัวเอง แต่ผมจะแนะนำวิธี การติดตั้งให้นะครับ ให้มารับอุปกรณ์ที่หน้าโต๊ะได้เลยนะครับผมครับ มีติดแท้งอยู่ประมาณ2เครื่องนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะดู ก็เข้ามาที่ ตัว ที่ผมก็ได้นะครับ วิธีการเดินสายมันก็จะคล้ายกัน ก็คือทำให้ mark สายไว้ก่อน แล้วก็เจาะตลับ เดี๋ยวจะเอา อันนี้ให้แล้วนะจะขอทราบ ตลับนี่คือเจาะหรือยัง
ตลับหมึกเจาะมาแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าตัวมันใหญ่มันเล็กที่ไหนมันนี่ก็ใส่ท้ายละ
เจาะมาแล้วใช่ไหมครับ เริ่มทำได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิด สงสัยตรงไหนจะเดินสายยังไงเรียกเข้าไปหาได้ครับผม
ตัวนี้
guideline ก็คือเดี๋ยว
ต้องเดินข้างนอกแล้วก็เจาะ
เปิดแล้ว จริงๆถ้าเกิดอย่างบางที่ถ้าเกิดจะให้ติดง่ายๆนะครับก็คือติดตรงนี้เลยแล้วก็อ้อมสายมานี่เลยแล้วก็ยึดตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ เราลองถอด Printer ลอง mark ดูก่อนแต่จริงๆถ้าเป็นผม
ลองสาย เทียบดูก่อน
จะเจาะตรงนี้ครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยเพราะว่ามันจะต้องใช้ ดอกสว่านหรือว่าเครื่องมือที่แบบทำให้ตรงนี้มันเป็นร่องบากเหมือนเมื่อวาน ก็
ต้องเผื่อไว้นิดนึงก่อนครับเพราะว่ามันจะมีแยกสายมาเสียบสีกับ ดำเนี่ยครับ ต้องเจาะไหมครับ
ครับ จริงๆมันจะเจาะก็ได้นะแต่ถ้าเจาะก็คือเราต้องใช้ดอกสว่านเจาะตรงนี้ครับแล้วก็ลอดสายตรงนี้เข้าตรงนี้ พอเราเจาะเสร็จมันจะทะลุตรงนี้ใช่ไหมครับวิธีที่จะยึดก็คืออาจจะใช้เข็มเราก็ลอง mark ระยะสายก่อนโอเคถ้าเกิดสายไม่ได้ อาจจะใช้ตัว ดอกสว่านเจาะตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ใช้สายรัดเอา
ก็คือเจาะตรงนี้คือหมายความว่าให้สายมันทะลุขึ้นมาตรงเนี้ย เจาะเข็มหรือว่าเจาะตรง
เจาะ นี่เราเดินสายเข้าไปเรียบร้อยเนี่ยเราจะลื้อออกมาข้างนอกแล้วก็ให้น้ำหมึกปล่อยทิ้งเหมือนเมื่อวานไม่ได้ไง ครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวหาคลิปหนีบกระดาษ มีที่บนโต๊ะเนาะคลิปหนีบกระดาษไปแล้วก็เติมน้ำหมึกได้เลยครับ เดี๋ยวต้องเจอก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่ครับผม ก็แต่ก็ยังมีวิธีการดูแลการใช้การเปลี่ยนโทนเนอร์การทำความสะอาดเบื้องต้นอย่างเงี้ยนะครับครับผม ส่วนวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับการติดแท้งนะครับ ไม่มีก็ขอ จบบรรยายวันนี้เพียงเท่านี้นะครับครับผม
You're my fire.